เต้นไม่จะถ่ายแล้วเนี่ย หายหน้าหายตาไปเลยอีเวนต์ก็ไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ ค่ะ
ยังไงคะทำอะไร
ก็ตอนนี้ก็รับส่งลูกไปโรงเรียนค่ะอาชีพนะคะ
เออ
ค่ะ
เป็นไงเห็นว่าเมื่อกี้ได้ข่าวว่าจะกลับมา comeback ละคร
ไม่รู้เหมือนกันนะคะต้องถามผู้จัดการ
เออ
ไม่แล้วผู้จัดการรับให้หรือยังครับ
รับแล้วนะเรายังไม่รู้ตัวเหรอ
<laughs> รู้ตัวรู้ตัวค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับบทบาท
เป็นไงทำไมถึงสนใจกลับมา
อันนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้อะค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหรอครับ
ก็เตรียมตัวค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหรอครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่า
อันนี้คืองานละครหรืองานหนัง
ละคร
แล้วบทบาทยังไงครับที่พอ
การละคร
ไม่ได้
แง้มๆนิดเดียว
ก็แต่ไม่แน่ใจอ่ะ
เหตุผลที่เราอยากกลับมาแล้วมันคิดถึงหรือมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค คือจริงๆตัวกระแตเองอะกระแต เลี้ยงลูกเป็นหลักอะนะคะแต่ว่าคือถ้ามีละครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ แล้วแต่ผู้จัดการแล้วก็เราก็ถ้าเกิดบทไหนที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรับเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแต่ไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้น
อันนี้กลับมาในรอบกี่ปีอะ
ตัดสินใจนานไหมคะว่ากว่าแบบ
คะ
กลับมาในรอบกี่ปี
ละครเหรอจริงๆกระแตก็เพิ่งเล่นหนังมานะก็ไม่เท่าไหร่เอง
แล้วตัดสินใจยากไหมแบบว่าต้องกลับมาทำงานอาจจะไม่ได้อยู่กับลูก
อย่างละครมันยาวอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันอีกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะใช้เวลา
ไม่ไม่ไม่ค่ะตอนนี้ลูกโตแล้วก็แบบว่าจะก็บอกพี่บุ๋ว่ารับบ้างเล็กน้อยอะไร
อ๋อ
อ๋อโอเคคือใจตัวพี่กระแตก็อยากรับอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยค่ะพอประมาณ ใช่ใช่
แล้วต้องบอกลูกยังไงไหมคะแม่จะกลับไปเล่นละครแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้บอกเลย <laughs> สามียังไม่รู้เลย
อ่ะ แล้วขารู้แล้วแหละ อ้าว ไม่ได้ตกลงกับสามีก่อน
ยังค่ะก็คือเขาแล้วแต่เราอยู่แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้บอกช่วงเวลาหรือว่ายังไม่ได้บอกอะไรเลย
มันถ้าสมมติเปิดตัวมามันจะแบบว้าวเลยไหมว่าพี่กระแตกลับมา
ไม่หรอกไม่หรอกกระแตเนี่ยแหละสุสอน
อ๋ออ้าวเหรอ
อย่างสมมติว่าลูกเขารู้ไหมว่าเราคุณแม่เป็นนักแสดงเนี่ยเราจะต้องอธิบายเขายังไงไหมหรือว่าเวลามันว่า
ค่ะ เขาจะมีสงสัยบ้างว่าทำไมคนนี้รู้จักหมามีทำไมเดินไปไหนมีคนรู้จักหมามีอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าเราแบบ มีคนรู้จักเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ แน่ใจว่าเขาจะรู้
เขาเคยดูละครเราปะ
ลึกขนาดไหน ไม่เคย
ไม่ให้ดูหรือว่าไงคะ
คือกระแตไม่ค่อยให้เขาดูโทรศัพท์
ทีวี
อ๋อ
เท่าไหร่ TikTok อะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ให้เขาดูอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเราทำงานอะไรบ้าง
จะได้เห็นเมื่อไหร่เขาเปิดตัวเมื่อไหร่ ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อ่ะบทที่ถ้ากลับมาอยากจะเล่นแบบไหนสำหรับตัวเรา
โหกระแตได้ทุกบทอะค่ะแล้วแต่ว่า ทางผู้ใหญ่จะให้กระแตเล่นบทไหนอะไรเงี้ย
อย่างนี้พอเรามีลูกแล้วอย่างครับการเลือกรับงานมันก็จะแบบไอ้นี่ขึ้นไหมแบบ ไม่อยากให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้ป่ะครับ
มันไม่มีส่วนค่ะมีส่วน
มีส่วนนะ
พี่กระแตครับขออนุญาตถามพอดีว่าเห็นว่าไปงานวันเกิดของพี่นาน่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะโฟกัสคนที่อยู่ข้างๆของพี่กระแตคือพี่โอ๋พัชจิราแล้วก็หนุ่มข้างกายเขาหลายๆคนบอกมองว่าเออคนนั้นคือหนุ่มตีคนใหม่ของพี่โอ๋หรือเปล่ายังไง
ค่ะ ค่ะ ถามพี่โอดีกว่าค่ะ <laughs> ถามพี่โอดีกว่านะคะ
เออ เพราะว่าเขาเห็นพี่กระแตอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่โอค่ะรบกวนไปถามพี่โอดีกว่า
อืม อืม เขาเป็นยัง
งั้นถามในแง่ของน้องพี่สาวเรา happy ไหมคะช่วงนี้
เขา happy อยู่แล้วนะคะ พี่โอเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็อารมณ์ดีมากๆค่ะ
<laughs>
เขาไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเลยค่ะเขาจะยิ้มแย้มตลอดเวลา
ดูแบบ puppy love อะไรอย่างงี้ช่วงนี้
เขาก็ยิ้มแย้มเขาก็ดูมีความสุขนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ
อืม
คือแบบดูเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอะเขาเป็นคนที่ nice มากๆแล้วก็เป็นคนที่เจอกับเราแล้วเขาก็แบบยิ้มแย้มตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแยกไม่ออกค่ะ
อืม เอ
อ่
แยกไม่ออก
อ
า
เรียกว่าเห็นเพื่อนมีความสุขเราก็ happy ใช่ไหมคะ
happy ค่ะ happy
เออ
ถามถึงพี่หนิงนิดนึงให้กำลังใจพี่หนิงยังไง
อ่า
เขาได้ออกมาปลดปล่อยตัวเองแล้วครับได้ออกมาพูดในสิ่งที่หลายๆคนสงสัยเนาะ
คือกระแตก็ เป็นน้องที่รู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็เราก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้ถึงวันนี้คือกระแตเชื่อว่าพอถึงวันที่เขาแบบได้ปลดปล่อยแล้วเนี่ยเขาก็คงมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคง happy ขึ้นแล้วก็ กระแตก็เป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของพี่เขาหลังจากนี้แค่นั้นเองค่ะก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนเนี้ย คือเขาก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้เขามีความสุขเนี้ยต่อไปเรื่อยๆไม่อยากให้เขาคิดมากอะไรแล้วทุกอย่างคือเดินหน้าต่อไปมีความสุขอย่างเดียว
ที่ผ่านมาเราต้องช่วยปลอบใจพี่สาว หนักใช่ไหม เพราะว่าคือในหน้ากล้องทุกคนอาจจะเห็นความเข้มแข็งของพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 เขาเป็นคนแบบ ชอบแสดงความเข้มแข็งออกมาแต่ว่าลึกๆเขาก็ไม่ได้เข้มแข็งงั้นหรอกค่ะ
เขาก็ผู้หญิงคนนึง
ใช่เขาก็ผู้หญิงคนหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ถือว่าเขาน่าจะดีขึ้น
อืม
ใน
คิดว่านะคะหวังว่าเขาคงจะดีขึ้น เขาตอนนี้เขาแต่งงานแต่งกับงาน
แต่กับงานตรงใจหรือต้องแต่งงาน
ทำแต่งงานทำแต่งงาน
แต่งกับงานค่ะแต่งกับงาน
แล้วเราคอยแบบว่าเอ้ยแบบคอยไปอยู่กับเขาหรือว่าพี่แบบอยากไปหามาให้ไปหาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมีแบบคอยไปอยู่เป็นเพื่อนเขา
ก่อนหน้านี้ก็มีค่ะก่อนหน้านี้ก็มีแล้วก็ตอนนี้ก็เขาทำงานแบบแทบจะ100%เลยอะค่ะคือแทบจะไม่ค่อยมีเวลาด้วย
ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องอะไรพี่สาวคะ
เรื่องสุขภาพ ทำงานเยอะๆพักผ่อนด้วยนะคะ คือเขาทำงานแบบเยอะมากจริงๆแบบได้ยินมาแล้วก็ตกใจแบบว่า
ได้
พี่หนิงคือบางทีก็พักบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ย
อยากให้มีคนดีๆมาช่วยดูแลพี่สาวเราไหม
อยากมากค่ะแต่ว่า เขาคงมีความสุขที่ได้ทำงานแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณพี่แตค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่า
ใช่ได้เป็นแม่เด็กแฝดอะน้องกันอะ
ไหมเอาจำได้ละ
ชื่ออะไรนะ
เชื่อได้ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ
ผี ช่องแอร์ไง
ไม่